ดูแลสุขภาพของคุณง่ายๆ ด้วยเครื่องวัดความดัน Omron นะครับที่แม่นยำและพกพาสะดวก แถมฟรีอะแดปเตอร์และก็ถ่าน Double A นะครับใช้งานง่ายพร้อมรับประกัน 5 ปีนะฮะส่งตรงจากกรุงเทพมหานครนะครับ สุขภาพดีเริ่มต้นกันที่บ้านคุณนะครับ สุขภาพดีเริ่มต้นง่ายๆที่บ้านด้วยเครื่องวัดความดันโลหิตนะครับ Omron นะครับ เครื่องวัดความดัน Omron ของแท้จากกรุงเทพนะครับ มาพร้อมคุณสมบัติที่ครบครัน ทั้งความแม่นยำและการใช้งานง่าย ตัวเครื่องรองรับการใช้งานทุกคนในครอบครัวนะครับ ด้วยการรับประกันยาวนานถึง 5 ปีนะครับ มาดูจุดเด่นของเครื่องวัดความดันโลหิตตัวนี้กันนะครับ ประการแรกก็คือฟรีอะแดปเตอร์นะฮะแล้วก็ถ่าน Double A 4 ก้อนนะฮะพร้อมใช้งานได้ทันทีไม่ต้องหาซื้อเพิ่มเติม ระบบบันทึกข้อมูลได้สูงสุดถึง 30 ครั้งนะครับ ช่วยให้การติดตามสุขภาพได้อย่างต่อเนื่องนะฮะและก็มีผ้าพันแขนขนาด 22คูณ32เซนติเมตรนะครับ เหมาะสำหรับแขนส่วนใหญ่นะฮะตรวจจับการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ ป้องกันโรคร้ายก่อนจะสายเกินไปนะครับ ถุงเก็บของเพื่อความสะดวกพกพา และใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ จึงเหมาะสำหรับการดูแลสุขภาพของคุณและคนในครอบครัวของคุณนะครับ คุ้มค่าด้วยการรับประกันจากผู้ผลิตนานถึง 5 ปีนะฮะจัดส่งด่วนจากกรุงเทพมหานครนะครับ สุขภาพดีไม่ต้องรออีกต่อไปนะครับคลิกชมรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ